สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอการใช้น้ำประปาหนึ่งวันของพวกเรากันค่ะ
พวกเราได้ใช้น้ำในการล้างมือให้สะอาด
เราได้ใช้น้ำในการล้างกล่องข้าว ช้อน และส้อมค่ะ
เราใช้น้ำในห้องน้ำ
เราใช้น้ำในการรดน้ำต้นไม้
พวกเราได้ใช้น้ำในการแปรงฟันให้สะอาดค่ะ
ใช้น้ำในการล้างหน้าให้สะอาดค่ะ
ใช้น้ำในการล้างของ